ผมคิดว่ามันสบายอะ่ะ มันสามารถให้เราเข้าไปชาร์จไปอะไรได้
Enemy spot! Entering assassination state.
เห็นไหม คือเวลาเรากดอ่าหายตัวนะครับ คนอื่นมันจะไม่เห็นเรานะ จะไม่เห็นรอยทงรอยเท้า เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเราเลยนะครับ
Entering. Enemy spotted!
ผมแอบ แป๊บ
Using a bandage.
โอ้ย เติมมัน เติมมัน
Taking hits!
The safe zone has been redefined.
Entering assassination state.
โอเค สวย
Enemy spotted!
สวย โอ้ย เยอะจัง คือเวลาบวกนี่คือผมไม่ค่อยชอบใช้เสียงเท่าไหร่นะ คือมันคิดไม่ทันนะครับ ถ้าใช้เสียงนะ
Entering assassination state.
ตรงนี้มีคนนะ อ่ะอยู่บนหลังคาเหรอ
Missile bombardment on its way. Enemy spotted!
ไปดูแล้วไปดูแล้ว ถ้ามีภารกิจล่าสังหารแนะนำให้เก็บต้นเกมเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเงินไวแล้วก็ได้อี
Entering assassination state.
พี ของตัวละครด้วยนะ
Enemy spotted! Taking fire!
โอ้โห ไม่ทัน โดนเพื่อนเก็บไป
Weapon here.
เวลาบวกก็ซิกแซกนิดนึง
Loadout called in.
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาเล่นสกาให้ดูนะครับ คือสกาผมคิดว่ามันโอเคสุดละสำหรับผมนะ ลั่นไวนะครับ เดี๋ยวต้องเอาเงินไปซื้อกระสุนนะครับ อันนี้จำเป็นเลยนะ เดี๋ยวเราไม่มีกระสุนใช้นะ
Loadout airdrop incoming.
เพราะว่าปืนเวลาเราแต่งอ่ะ กระสุนเรา อ่า ใส่ในปืนเยอะอยู่แล้ว แมกกาซีนอะไรพวกเนี้ย เป็นห้าสิบหกสิบอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผม เฮ้ย มันมีคนมา มีคนมา
Entering assassination state.
มันมาทางนี้ปะ
Let's jump out here.
นู่นไง เจอละข้างบน ให้อาตีนำไป อาตีต้องล่อเล่นกับมันอะ แล้วทีนี้ผมก็ถึงจะเข้าไปยิงแบบไอ้นี่ได้
Enemy spotted!
โอเค สวย อุ๊ย อุ๊ย
Enemy spotted! Enemy spotted!
ได้ไหม อ๋อ ชื่อมันคล้ายกัน คิดว่าไอ้ตัวเดียวยิงไอ้ตัวนั้นน็อก ทำไมตัวนั้นยิงได้ ชื่อคล้ายกันนี่เอง
Weapon here.
สไนเหรอ แต่สไนเอ ไออันเนี้ย เอ็ม เจ็ดร้อย อะไรเนี่ย คือมันชักไวนะ
Taking hits!
ผมว่าเล่นง่ายกว่า เฮ้ย เพื่อนโดนอีกแล้ว อุ๊ย
Enemy spotted! I'm down! Head to the target! Enemy hit! Enemy spotted!
โอ้ย เยอะจัง
Entering assassination state.
โคตรเยอะ มีรถมา มีรถมา
Using a bandage.
อย่าเพิ่งเข้ามา <laughs> มองไม่เห็น มองไม่เห็น มันต้องคิดว่าเราอยู่ข้างบนน่ะ
Entering assassination state.
นี่วิชา วิชาแบบหายตัวเรา มีประโยชน์ตอนนี้แหละ
Enemy spotted!
เรียบร้อย หนึ่งตัว
Enemy spotted! Using a bandage.
สองตัว
Enemy spotted!
สามตัว
I'm down! Enemy spotted!
เนี่ย เป็นไง เฮ้ย
Enemy spotted!
โอ้ เกือบ เกือบ ดีนะเห็นก่อน โอเค สวย นิ่ม
Mega kill!
ๆ ยิงฟรีๆเลยเมื่อกี้ แต่มัน มัน มันดีตรงนี้แหละ คือมันสามารถเก็บรอยเท้าได้ไง แล้วคนอื่นก็ไม่ได้ยินเสียงเดินเราด้วยนะ ถ้าใครแบบเล่นคนเดียวหรืออะไรพวกนี้ แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะครับ เฮ้ย มีสองฝั่งแต่ผมเล่นฝั่งนี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนยิง เจอไหม เออ อุ้ย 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 เจ็บ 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 อ๋อ อ๋อ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
Enemy spotted! Taking fire!
อุ้ย
The safe zone has been redefined.
โอ้โห เยอะจัง ฉีบแหละ ซื้อก่อน อุ้ย
Unstoppable!
โอ้โห โดนจนได้ โอ้โห ผมงงมากเลยเพื่อนไปน็อกอะไรสอง สองสามคนตรงนั้นนะ เวลาเพื่อนแบบโดนแล้วไม่มาร์กบอกจุดคือมัน มันหาตัวยากเพราะว่าเราโดนทั้งข้างหลังข้างหน้าไง คือถ้าเพื่อนมาร์กบอกจุดอะเราสามารถแบบเล็งไปเก็บได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนแบบ น็อกแล้วแบบ ไม่มาร์กบอกจุดไม่อะไรเลยคือ เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นทางไหนนะครับ ถ้าเราเล่นทางข้างหลัง ตรงนั้นก็จะยิงเรา เพราะทางข้างหลังเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนครับ เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่อยู่ข้างหลังไง ไอ้อย่างเพื่อนข้างหน้ามันน็อกใช่ไหม มันเป็นที่แบบเปิดด้วยไงตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบบังข้างหลังไง พอผมไม่เห็นนะ พอผมลงไปโดน เพราะว่าตอนน็อกมันสามารถมาร์กจุดได้อยู่นะ ตอนน็อกอะ ตอนล้มอะไรพวกเนี้ย อันนี้ต้องเก็บเงินใหม่เลยครับ ได้ไหมเนี่ย
Using a bandage.
ปึ๊บปึ๊บ ต้องรีบหาปืนนะ ไม่งั้นเดี๋ยว มีคนมาชาร์จเรานะครับ แต่ผมจะเอาเงินไปซื้อกระสุนก่อน เพราะว่าซื้อทีเดียวมันได้ทุกของทุกปืนเลยไง เพราะผมไม่ค่อยชอบเวกเตอร์เท่าไหร่นะ มันเล่นยากกว่าโค้ดเบต้าอีก เฮ้ย เจอแล้ว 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 นี่ไง ปืนนี้ก็ได้ ผมอยากแก้แค้นตอนนี้ คิดว่าน่าจะ อยู่ที่เดิมหรือเปล่า ผม ผมอยากได้ปืนคืนแค่นั้นอะ
Entering assassination state.
เติบ เติบ เติบ
The safe zone has been redefined.
มันเอาปืนผมไปปะเนี่ย
Weapon here. Revival kit here.
เฮ้ย ไม่ได้เอาไปว่ะ
Weapon here.
สวยเลยแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อน มันมีที่ชุบตัวเองไหม ที่ผมฆ่าเมื่อกี้ ดีเซิร์ตเหรอ
Entering assassination state.
ตรงนี้มีไหม รู้สึก อ่า skill ปืนของตัวนี้รู้สึกมันจะล็อกเป้าให้ด้วยนะครับ คือล็อกเป้าคูณสองอะ ตรงไหนอะ
Enemy spotted! Enemy hit!
นี่ไง
Taking hits!
อุ้ย
Loadout airdrop incoming. Enemy spotted!
มา มา เข้ามา
The safe zone is shifting.
อุ้ยระวัง
Enemy spotted!
เฮ้ย ติดอะไรวะเนี่ย อุ้ย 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 โดนหลายทางนะ ต้องซ้ำก่อน
Hang in there. Enemy spotted. Enemy spotted.
โอ้โหเยอะ
Enemy spotted.
น็อกน็อกสวย
Enemy spotted. To the target. Enemy spotted. Enemy hit.
The safe zone has been redefined.
Enemy spotted.
น็อกดิน็อกดิเออสวย
Double kill.
Weapon here.
คือผมต้องอาจจะต้องใช้เงินนะครับต้องรีบเคลียร์
The safe zone is shifting.
นี่แน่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 
Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy, enemy spotted.
น็อกโอ้ไม่น็อกเอาตัวหลังก็ได้
Enemy spotted.
นี่แน่ <laughs> เฮ้ยใครมีเนี่ยใครมีเนี่ยใครมีเนี่ยเยอะจังอุ้ย
Unstoppable.
Enemy spotted.
โอ้โหมาจากไหนเนี่ยข้างบน
Enemy squad wiped out.
ทันไหมเนี่ยทัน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 
Weapon here.
The safe zone has been redefined.
เอาอันใหญ่เลย
Using a medic.
อันเล็กช้าไปเอ้าเวียดนามยังไม่หมดอีกเหรอ
The safe zone is shifting.
Missile bombardment on its way.
โอ้โหมาดิ
Enemy hit.
วัดการคุมปืนแล้วกันมองไม่เห็นอะ
Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy hit. Enemy spotted.
อุ้ยแตกแตก
The safe zone has been redefined.
มาดิ อ๋อเกือบ ลูกซองซะด้วย
Wicked sick! The safe zone is shifting.
Using a bandage. Using a bandage. Enemy spotted!
มันล่อนลงใช่ไหม
Weapon here.
อะไรจ๊ะ อุ้ย
Godlike!
มันถ้าเป็น Desert แล้วน่ากลัวนะ
The safe zone has been redefined. Is shifting.
Enemy spotted! Target eliminated.
มันมีอุโมงค์อะอุโมงค์ใต้ดินนะ เกิดมานี่คือไอ้ปืนพกแบบที่ยิงรัวๆไม่กลัว เท่าไม่น่ากลัวเท่า Desert นะ Desert คือแบบประมาณสามนัดตายอะถ้ายิงหัวก็นัดสองนัดอะน่ากลัวมาก อันนี้ก็เป็นสกาที่ผมเล่นนะครับ ของแต่งปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ผมจะใช้อ่าที่เขาเซตมาให้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ผมใช้แบบนี้เลยเก็บเสียงแบบแม่นยำนะ ก็คือกดการตั้งค่าที่แนะนำแล้วก็เลเวลห้าสิบก็ใช้ไปเลยนะครับ คือเราก็ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ คือมันก็แบบหาอะไรของแต่งที่ดีที่สุดมาให้เรานะครับ ส่วนการตั้งค่าอะไรพวกนี้ ก็เป็นประมาณนี้นะ มองทันไหม เนี่ย แล้วก็นี่ครับ ไอเทม แล้วเก็บ อันนี้ก็ย้อนกลับแล้ว stop ดูนะครับ แข่งกลยุทธ์ก็ประมาณนี้นะ ตั้งค่าอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของเรานะครับ ความไว ความไวผมไม่ได้ ผมไม่ได้เปิด gyroscope นะ ไม่ได้เปิดนะครับ ความไวก็แบบนี้ครับ คือข้างบนข้างล่างเท่ากันเลย เนี่ยข้างบนข้างล่างเท่ากันเลยนะครับ graphic effect ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงก็แล้วแต่เราว่าจะเอาเสียงดังแค่ไหนครับ และหลักของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าแล้วก็อ่าพวกแต่งปืน